สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหมอเบญทำนายไพ่ออราเคิลนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคนเลยนะ แล้วก็ Merry Christmas ทุกๆคนเลยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะ อย่าลืมมาเช็คดวงกันนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอด ไอ ดี ด้านล่างมาได้เลยนะ อาจารย์มีทั้งดูดวงส่วนตัวนะคะ วอลเปเปอร์เสริมดวงนะคะ แล้วก็ของมงคลเสริมดวงต่างๆก็มีนะคะ ทักด้านล่างเข้ามาได้เลยนะ อาจารย์ไม่แนะนำให้นำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆนะคะ เพราะวันนี้คือคำทำนายโดยรวมนะ อาจารย์แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวจะดีกว่านะคะ อาจารย์ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ เพื่อน้อมรับคำทำนายดีๆด้วยนะ และก็ขอบคุณ Super Thanks ทุกๆคนนะคะที่ให้มาเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ดวงของคนที่เกิดลัคนาหรือว่าราศีพฤษภนะคะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ มาเริ่มกันที่การงานกันก่อนเลยค่ะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยนะคะ งานนะถึงจะงานหนักสาหัสแค่ไหน คุณก็เอาอยู่เสมอนะ ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ถามว่าอยากพักไหมก็อยากพัก แต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่จะต้องทำนะคะ ช่วงนี้นะมีงานและบททดสอบมหาโหด เข้ามาวัดฝีมือคุณอยู่เรื่อยๆเลยนะ ต้องสู้เท่านั้นถึงจะรอดนะคะ และคุณจะได้รับการอุปถัมภ์จากเจ้านาย มีข่าวดีเรื่องการปรับตำแหน่งหรือได้ขึ้นเงินเดือนในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ด้วยนะคะ ว้าว ดีใจด้วยนะจ๊ะ ต่อไปมาเรื่องการเงินกันบ้างนะคะ การเงินไม่เป็นไปตามแผนที่เคยวางเอาไว้เนาะ มีเหตุจะต้องใช้จ่ายแบบปุบปุบปับปับกระทันหันนะคะ คุณมีการจัดการเรื่องเงินผิดพลาดนะ จนอาจจะทำให้เกิดหนี้สินรุงรุงรังได้นะคะ เงินที่เสียไปเนี่ยก็ไม่มีวี่แววว่าจะได้คืนเลยนะคะ หรือถ้าเกิดใครนะคะ เข้ามายืมหยิบเงินคุณตอนนี้นะคะ อย่าเพิ่งให้นะ มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนสูงมากๆเลย คุณได้รับผลกระทบเรื่องเงินเต็มๆเลยนะ ในครึ่งเดือนแรกนี้ ต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหานานพอสมควรเลยนะคะ สู้ๆนะ ต่อไปมาเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ ออกกำลังกายวันละนิดนะคะจะดีมากๆเลยนะ ช่วยให้ระบบหมุนเวียนเลือดนะคะดีขึ้นเนาะร่างกายของคุณเนี่ยจะมีการเหนื่อยล้าสะสมนะในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะส่งผลให้คุณป่วยบ่อยนะแนะนำให้พักผ่อนบ้างนะคะด้วยความเป็นห่วงเนาะแล้วก็ระวังปัญหาช่วงขา ขานะคะและก็สะโพกแต่ภาพรวมร่างกายนะคะก็ยังไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงมากสักเท่าไหร่ค่ะขอแค่ให้คุณนะคะพักผ่อนบ้างค่ะต่อไปมาเรื่องโชคลาภกันบ้างค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้พรแล้วคุณจะได้โชคมีโอกาสได้รับเงินทองหรือว่าของกำนัลนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นโชคจากการเสี่ยงนะคะยังไม่มีเท่าไหร่เนาะแต่จะมีจากการเอ็นดูของผู้ใหญ่มากกว่าเนาะต่อไปมาเรื่องความรักกันบ้างค่ะความรักมาเริ่มกันที่คนโสดกันก่อนเลยนะคะ ว้าวคนโสดจ๋าถึงเวลาแล้วนะที่คุณจะต้องโยนความโสดทิ้งไปนะในเมื่อหนีความรักไม่พ้นนะคะ ก็เดินหน้าต่อชนไปเลยเนาะมีคนแอบชอบแอบสนใจคุณด้วยนะในช่วงนี้เนาะแต่ว่าจะต้องดูให้ดีๆนะคะว่าเขาคนนี้โสดจริงๆหรือเปล่านะความสุขสดใสกับรักครั้งใหม่นะคะรอคุณอยู่นะคะดวงความรักของคุณเนี่ยพุ่งแรงมากๆเลยนะชาวราศีพฤษภนะในครึ่งเดือนนี้นะเพราะฉะนั้นดวงมาแล้วนะคะใครที่เข้ามานะเราก็ต้องให้โอกาสเขาแล้วก็ค่อยๆศึกษากันไปอย่ารีบร้อนนะดูให้ดีๆนะคะคนโสดต่อไปเป็นคนมีคู่กันบ้างค่ะคือคนที่คุยและคบกันนะคะเกินหกเดือนนะ การกระทำนะสำคัญกว่าคำพูดนะคะคนมีคู่เนาะไพ่มันขึ้นมาแบบนี้เนาะถ้าสัญญาอะไรกันไว้ก็อย่าลืมทำตามที่พูดนะคะ เอ่อความรักของคุณเนี่ยคอยสนับสนุน support กันดีเนาะแต่ดูเหมือนกับว่าจะมีปัญหาบางอย่างเช่นไม่ค่อยมีเวลาสวีทสวาน เอ่ยไม่ค่อยมีเวลาสวีทหวานแต่ก็มีความเข้าใจกันนะที่ผ่านมาเนี่ยมีแต่เรื่องที่ทำให้กลุ้มใจเนาะอืมบางทีเนี่ยอาจจะต้อง เอ่อเพิ่มระยะห่างนิดนึงให้พื้นที่ส่วนตัวเขานิดนึงนะคะเพื่อที่ให้ความรักเนี่ยมันไปกันได้ต่อและไม่เกิดการอึดอัดกันนะคะอ่ะเรามาดูไพ่รักกันบ้างค่ะ ว้าว ใครที่เคยเสียใจ ใครที่เคย เอ่อ แยกจากกันมาก่อนหน้านี้นะ อืม ดูเหมือนกับว่าพอแยกปุ๊บ คุณก็จะคิดถึงกันเลย ทำให้คุณทั้งสองคนเนี่ยจากกันไม่ได้ แยกกันไม่ขาดอยู่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันบ้างค่ะ คือคนที่คุยและคบกันยังไม่ถึงหกเดือนนะ ให้มาดูสถานะนี้นะคะ มีความหลงใหลคลั่งไคล้กันมากๆ ใส่ใจกันเป็นพิเศษ เริ่มวาดฝันเรื่องอนาคตไว้ด้วยกันแล้วนะ แต่พอเหมือนกับว่าเราคิดแบบนี้ไปปุ๊บ มันก็เกิดคำถามมากมายเนาะ แล้วก็เริ่มมีความกังวลมากมายกับสถานการณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ อืม ทำอะไรไม่คิดระวังเป็นพิษกับหัวใจนะ อาจจะเกิดรอยร้าว และทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มสั่นคลอนได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะจริงจังกัน ก็ให้ซื่อสัตย์ต่อกันนะ อ่ะ เรามาดูไพ่รักกันบ้างค่ะแอบชอบกันมานานแล้วเนาะ มีอะไรคล้ายๆกัน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าอยากจะลงเอยกับคนคนนี้นะคะ มีโอกาสนะ ดูสิ มีความสุขมากๆเลย เขาก็มีความสุขเวลาอยู่กับคุณนะ เพราะคุณทั้งสองคนคล้ายๆกันนะ อ่ะ เรามาดูกันว่าไพ่ยานโรค มีอะไรอยากบอกอยากเตือนชาวราศีพฤษภในครึ่งเดือนแรกนี้ไหมคะ ขออำนาจไพ่จงบอกหน่อยค่ะคนโสดนะ มีโอกาสได้เจอคู่แท้คู่รักนะคะ หรือว่าใครที่อยากทำธุรกิจนะคะ ให้ทำร่วมกับคู่รักนะ จะเป็นการส่งเสริมกันดีมากๆเลย การเงินที่ผ่านมาอะไรที่ผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันไปนะคะ ขอให้เดินหน้าสู้ต่อเนาะ แล้วการรอคอยอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ จะมีโอกาสได้นะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูกันว่าพระแม่การีมีข้อความอะไรฝากถึงคุณคะได้ไพ่พระแม่การีหมายเลขที่สิบห้านะ เรามาดูข้อความจากพระแม่กันค่ะ บางครั้งในชีวิตของเราไม่ว่าจะใช้เหตุผลหรือตรรกะคิดอย่างไรก็ไม่สามารถหาคำตอบให้กับบางเรื่องได้ ในขณะที่หัวใจกลับบอกว่าเราตัดสินใจอีกแบบหนึ่ง ไพ่บอกว่าเราจะได้รับความรู้เมื่อเรากล้าที่จะเรียนรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตซึ่งความรู้ที่ได้จากประสบการณ์นั้นก็จะกลายเป็นปัญญาความรู้ที่แท้จริง คุณอาจกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่พึงปรารถนา ซึ่งไพ่บอกว่าวิธีในการเป็นอิสระจากปัญหาก็คือการใช้ปัญญาอย่างไรก็ตาม การที่จะได้รับปัญญาความรู้ต้องอาศัยการเสียสละเช่นกัน นั่นคือการปล่อยวางความคิดที่เรายึดมั่นถือมั่น ซึ่งในทางพระพุทธศาสนาคิดเช่นนี้นับว่าเป็นการเพิ่มอัตตาตัวตนของเรา เป็นความคิดที่ปรุงแต่งไปด้วยความกลัว การสับสนและกังวลใจ ซึ่งมิใช่การรักตัวเองอย่างแท้จริง แต่เป็นความปรารถนาที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามกิเลสของตน ซึ่งการยึดมั่นถือมั่นจะทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงปัญญาอันยิ่งใหญ่ได้ เพราะเป็นการปิดกั้นการทำงานของจักรวาลให้เป็นไปตามที่เราต้องการ เมื่อทุกอย่างไม่ไม่ได้เป็นไปตามที่เราคิด เราก็จะเกิดความทุกข์ความกังวลใจ ดังนั้นหากสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดไว้ ให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวตน และเปิดใจเรียนรู้จากประสบการณ์ที่จักรวาลส่งมาให้ เพราะนั่นจะนำคุณไปสู่เส้นทางในการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดที่คุณต้องกลัวนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภโชคดีสวัสดีปีใหม่นะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ